สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะเราจะมาทำ ผัดคะน้าหมูกรอบเจกันค่ะด้วย 3 ขั้นตอนง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่า 3 ขั้นตอนง่ายๆเนี่ย มีขั้นตอนอะไรบ้างและจะง่ายขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ 3 ขั้นตอนง่ายๆที่จอยบอกไปเนี่ยก็คืออันนี้นั่นเองนะคะเนี่ยจอยไปเดินโลตัสมานะแล้วก็เจอก็เลยลองซื้อมาดูนะคะนี่เลยและที่สำคัญนะทุกคนคือเขาลดราคาด้วยนะ นี่เลยจาก59เหลือ29นะคะก็เลยโอเคหยิบมาลองหน่อยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะคะเขาบอกว่าปรุงง่าย3ขั้นตอนไม่ต้องล้างฉีกปรุงเสิร์ฟอ่ะโอเคเดี๋ยววันนี้เราจะลองมาผัดกันดูนะคะว่ารสชาติของเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะอร่อยหรือเปล่านะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวจอยจะทำการเปิดเตากันก่อนเลย จอยจะใช้เป็นไฟกลางนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะมาทำตามขั้นตอนที่เขาบอกนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือฉีก ชึบ เขาก็จะมีเป็นหมูกรอบเจมาให้นะคะ มีเป็นน้ำปรุงค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพริกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นคะน้าค่ะก็เดี๋ยวจอยจะใส่น้ำมันก่อนนะคะ น้ำมันเล็กน้อยพอแล้วก็ใส่พริกค่ะ จอยก็ใส่ หมดเลยนะคะที่เขามีให้ แล้วก็ใส่หมูกรอบลงไปค่ะหมูกรอบเจ เดี๋ยวจะเอาคะน้าลงไปเลยค่ะ เติมน้ำนิดนึงนะคะให้เขาแบบพอมีน้ำขลุกขลิกนะ ใส่เครื่องปรุงค่ะ เราก็จะผัดให้เขาผักสุกเลยนะคะ สุกแล้วนะคะ ก็ทำการปิดเตาได้เลย หน้าตาคือน่าทานมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ผัดคะน้าหมูกรอบเจนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมรสชาติกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะ เดี๋ยวจอยขอทานทั้งผักแล้วก็หมูกรอบเลยนะคะ นี่นะทุกคน เดี๋ยวจอยขอพูดถึงหมูกรอบก่อนเลยแล้วกันนะคะ คือหมูกรอบเนี่ยเขาจะมีความนิ่มและถ้าเกิดว่าใครอยากได้เป็นฟิลหมูกรอบแบบกรอบๆเลยอ่ะก็คงต้องเอาไปทอดก่อนนะ ให้เขากรอบแล้วก็ ค่อยเอามาผัดรวมกับคะน้านะคะ ด้วยความที่เขาเป็นหมูกรอบเจอะค่ะเขาเวลาเคี้ยวเข้าไปอย่างเงี้ยมันก็จะได้แบบ เป็นรสชาติเหมือนฟองเต้าหู้เนาะแล้วก็แป้งนะคะ ส่วนรสชาติของผัดคะน้านะคะ จะมีความเค็มนำค่ะ แต่ว่าไม่ได้เค็มปีนะ คือเค็มแบบกำลังดีคืออร่อยอะค่ะ ความเผ็ดก็คือไม่ได้เผ็ดมากนะ ถ้าใครชอบแบบอยากจะได้เผ็ดกว่านี้คงต้อง ตำพริกเพิ่มนะคะ ใส่ลงไปนะนี่คือแต่ว่าเขาแบบเผ็ดพอดีเลยนะคะ กำลังกินเลยแหละ โดยรวมนะคะก็คืออร่อยเลยนะทุกคน ถ้าทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ คือจะฟินมากๆเลยนะ ก็คืออิ่มได้เลยนะมื้อหนึ่งนะคะ เพียงแค่ ผัดคะน้าสำเร็จรูป 29 บาทนะคะทุกคน รสชาติอร่อยและที่สำคัญนะคือมันง่ายไปหมดเลยง่ายทุกอย่างเลยนะคะ อย่างที่เขาบอกเลยค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะจอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ และถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากจะพลาดชมคลิปใหม่ๆจากจอยก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนค่ะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายค่ะ